สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Double E Together Turkey อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานำบรรยากาศตะวันใกล้จะตกดินของเมื่อวานเย็นที่เราไปเล่นน้ำทะเลมาฝากกันนะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็ไม่ได้สนุกมากนะคะ เพราะว่าบาบาไปมีเรื่องกับมนุษย์ป้าตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกท้ายคลิปกันว่าเรื่องอะไร แต่สำหรับวันนี้ก็เกิดเรื่องเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบอกเด็กๆนะคะ บอกว่าให้มาช่วยกันรดน้ำหน้าบ้าน แล้วก็มาเล่นฟุตบอลกันนะคะ แต่ว่าน้องเอเนสปิดประตูล็อกไปนะคะ เราไม่มีกุญแจเข้าบ้าน แล้วบาบาก็เข้างานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องรอนะคะอัมซา หรือว่าคุณอาของเด็กๆนะคะ เอากุญแจมาให้ ซึ่งโชคดีไปนะคะว่าวันรุ่งขึ้นเป็นวันหยุดของอัมซาก็จะมานอนค้างที่บ้านด้วย โอ้ยแม่ก็หิวแล้วว่า
หนูก็หิว
หนูหิว อีกครึ่งแล้วเดี๋ยวกลางคืนกินปาท่องโก๋ไหมอะ
หนู
น้ำเต้าหู้ด้วยเอาป่ะ
โอเค หนูอยากกินน้ำเต้าหู้
ตอนเล็กๆหนูพูดว่าอะไรน้ำตักหูก
น้ำเต้าหู้
เออน้ำตักหูก
น้ำน้ำเต้าหู้
แม่แล้วทำไมหนูสูงกว่า
เออ แล้วหนูไปยืนเทียบกันสิอันไหนมายืนเทียบกับแม่ดูสิไปลองดูสิตอนนี้หนูสูงเท่าไหร่ละ
จุ่มเตี้ยแบบนี้แม่ก็เตี้ยแม่ก็
โอ้โหอีกนิดเดียวก็จะสูงเท่าแม่แล้ว อ้ายอัมจามาแล้ว ไป บอกอัมจาสิ
Baba, e amca.
Özlemiş amcanı. <laughs> อ่ะบายเปิดประตู
Baba, e amca yarın sen mi tatil?
Evet. Değil mi? <laughs> อ่ะไปเปิดประตูค่ะ
สำหรับมื้อเย็นนี้เราก็จะมาทำปูผัดปีกันนะคะซึ่งน้องเอเนสนะคะก็
ตัวนั้นแม่น่าจะขัดไว้แล้วอย่าเอา โดนไอ้นี่นะลูก อย่าเอามือเช็ดนี่นะอย่าเช็ดเสื้อนะคะลูกเดี๋ยวเหม็น
อยากจะมาช่วยแม่ขัดปูนะคะ
<laughs> ขัดน่ารักอะ สำหรับตั้งโอนี้นะคะ เราก็ไปเอามาจากห้างนะคะ คนบ้านนี้เขาก็จะกินกันแต่หัวนะคะ เราก็จะไปขอใบเขามานะคะ <laughs> อยากให้ปูหนีบเหรอคะ ฮะ อยากให้ปูหนีบเหรอ
แล้วก็
ปูหนีบเจ็บนะ อ๋อนี่มันเอา
ปูตีลังกา
<laughs> ได้ด้วยอ่ะ
ใช่ตรงนี้ ปูเดินได้
ไม่เล่นลูกน้ำปูมันออกแล้วมันมีกลิ่น
แต่หนูจะกินปู กิน จะกินปูอย่างเดียวได้ป่ะ
ได้ค่ะ
แม่ครับ
นี่หนูล้างน้ำในนี้ได้เลยลูก เออ พี่เลนเล่นกับอามจาแล้วเนี่ยไม่ไปเล่นเหรอ
แล้วหนูขอช่วยแม่
อ๋อ ขอบคุณนะคะ แสดงว่าหิวจัดเลยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ ตอนนู้นหนูเอาแปรง ทำไมตาปูทำไมตึงนะทำไมตาปูทำไมตึงเป็นแบบนี้อ่ะ
น่ารักหรือน่ากลัวลูก
น่ากลัว
อืม
เหมือนพี่เลน
<laughs> ตาพี่เลนมันตาปูเหรอ
อยากแต่ว่าหนูขอดูพี่เลนก่อนได้ปะ
อ่ะไปพี่เลนแม่แกะปูอ่ะหนูล้างมือได้แล้วหนูก็ไป
โอ้
สำหรับปูที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นปูสีน้ำเงิน ซึ่งจะพบได้บริเวณน้ำกร่อยทุกพื้นที่ของประเทศตุรกีเลยนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ก็จะมีขายเป็นโล ซึ่งตอนนี้น่าจะโลละ สามถึงสี่ร้อย บาทนะคะ หรือไม่ก็ขายเป็นตัวตกตัวละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ปูลงไปผัดนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้ปูสุกนะคะ พอปูสุกเราก็จะใส่ผงไปผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึ่งจะมีส่วนประกอบเป็นไข่ น้ำพริกเผา นมสด ผงกะน้ำมันหอย แล้วก็บรรดาซอสปรุงรสต่างๆนะคะ ลงไปผัดให้เข้ากัน พอน้ำคลุกคลิกนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดตามด้วยขึ้นช่าย แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นนะคะ ลงไปผัดให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปูผัดผงค่ะ แม่แกะให้ไม่ทันใช่ไหมคะ อ่ะเอาจานหนูมา ถ้าเจอเปลือกมันหนูเอาออกนะรู้ไหมคะ พี่เรนได้เนื้อ
หนูไม่อดทนแล้วนะ
<laughs> ไม่อดทนแล้วหรอ
เฮ้ยนี่คืออะไร
โอ้ลูกลูก หนูไม่อดทนแล้วเหรอ
ใช่
ถ้าหนูไม่อดทนหนูก็กินได้เลยค่ะ อ่ะจัดไป ยังไงคะ
อืม
เออนั่นแหละลูก ถ้ามีเปลือกหนูเอาออกนะคะลูก สรุปว่ามันอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอยากไปตกปูอีกไหม
อยากอยากแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้ไปนะ
อ้าว ก็เดี๋ยวเราไปตัวที่เขาเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งไงคะลูก เห็นปะ ที่มันมีร่มไม้อะเราก็ไม่ต้องไปยืนตรงโขดหินไงคะ เติมข้าวไหมคะ เอาข้าวไหม กินกับน้ำเนี่ย เอาไป และช่วงค่ำเราก็จะมาทำปาท่องโก๋ให้เด็กๆกันนะคะ ซึ่งแป้งนี้ก็หมักไว้ก่อนที่ประตูบ้านจะล็อกกันนะคะ แล้วก็น้ำเต้าหู้เราก็ทำไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนลองกินสิคะอร่อยเปล่าปาท่องโก๋แม่น่ะ ไม่ร้อนละ
อืม
จะเอาไว้นั่นด้วยไหมน้ำเต้าหู้ ไปกินสนามเด็กเล่นเหรอ โอเคเดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็พาเด็กๆมาถึงสนามเด็กเล่นกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เด็กๆมาเล่นกันค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณสี่ทุ่มกว่า อากาศก็มีลมเย็นสบายดีนะคะ สำหรับเมื่อวานเย็นที่บาบาไปมีเรื่องกับมนุษย์ป้านะคะ ก็คือทะเลตรงนี้จะเป็นทะเลประจำที่เราชอบไปกัน แล้วก็เวลาที่เราไปนั่งนะคะ เราก็จะนั่งใต้ร่มไม้ ซึ่งห่างจากทะเลไปประมาณสิบเมตรนะคะ โดยที่แม่นะคะก็จะเป็นคนเฝ้าสัมภาระอยู่บริเวณเสื่อนะคะ เพราะว่าตอนเย็นๆก็จะมีฝูงหมูป่านะคะ มาคุยหาอาหารบริเวณริมหาดกันทุกวันเลยค่ะ เราก็จะปล่อยให้บาบานะคะ ไปเล่นกับเด็กๆ ซึ่งเด็กๆอ่ะเขาก็ชอบจะเล่นฟุตบอลกันในน้ำนะคะ ก็คือโยนกันไปโยนกันมา แล้วมีจังหวะหนึ่งนะคะ ที่ว่าลูกบอลอ่ะขึ้นมาบนหาด แล้วมีมนุษย์ป้าอยู่คนหนึ่งนะคะ เดินมาจังหวะที่บาบากำลังจะเก็บลูกบอล บริเวณนั้นก็จะมีเก้าอี้อยู่สองตัว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าของใครเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็จะมีพวกเศษขยะอยู่บริเวณนั้น จังหวะที่บาบาก้มลงไปเก็บลูกบอลนะคะ มนุษย์ป้าก็ถามบาบาว่า นี่คือขยะของคุณใช่ไหม บาบาก็บอกว่าไม่ใช่ บาบาแค่ขึ้นมาเพื่อเก็บลูกบอล แล้วป้าก็บอกว่าให้บาบาเก็บขยะไปทิ้งด้วย บาบาก็เลยถามว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่เก็บไปทิ้ง ไม่เห็นหรือไงว่าผมกำลังเล่นอยู่กับลูกๆที่รออยู่ในน้ำทะเล จังหวะนั้นก็เลยแบบมีเรื่องกัน ซึ่งถ้าป้าบอกนะคะว่าอ่าเราช่วยกันเก็บได้ไหม บาบาก็จะไม่โกรธมากนะคะ แต่นี่มาบอกว่าเออแบบมาโทษว่าเป็นขยะของบาบา แล้วก็ให้บาบาเก็บไปทิ้ง ทำไมคุณเดินผ่านทำไมคุณไม่ยอมเก็บไปทิ้งล่ะ อืม จังหวะนั้นก็ลั่นหาดกันเลยนะคะ หนูมีปาท่องโก๋ค่ะ หนูเปิดฝา ไม่เอาเหรอ หรือว่าจะกินปาท่องโก๋แยก โอ้ น้ำเต้าหู้ที่ทำไว้เมื่อวานนะคะ น้ำอยู่น้ำป่ะ มีน้ำเต้าหู้นะคะ อืม มาน้อยเนส น้ำเต้าหู้ลูก ปาท่องโก๋ อ้าว นั่นแก้วแม่พี่แอม
น้องอยาก ธรรมดา
อร่อยไหมคะน้อยเนส
อร่อย
อร่อย แม่ค่อนข้างแน่ใจนะคะว่าเมื่อเย็นเด็กๆน่าจะกินข้าวกันไม่อิ่ม เพราะว่า พอเวลาเป็นปูอ่ะเขาจะอยากกินกันนะคะ แต่ว่าพอกินแล้วอ่ะจะไปเจอพวกเปลือกปูนะคะ ก็จะทำให้กินข้าวได้น้อยลง โชคดีนะคะที่เราทอดปาท่องโก๋ไว้ให้ด้วย เด็กๆบ้านนี้จะนิยมเล่นสกูตเตอร์กันนะคะ
แม่หนูรักแม่
ครับผม ทางตุรกีจะมีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปทางไหน ระยะทางไม่ถึง ห้าร้อย เมตร เราก็จะได้เจอในทุกเกือบทุกๆที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเด็กๆเยอะมากเวลาออกมาข้างนอกกันนะคะ ซึ่งความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ
แม่ทำไมเหมือนเดิมกันนะคือขึ้นไปทางนั้นน่ะ
ฤดูร้อนเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวทางเมืองมามาริสเยอะมากนะคะ แล้วก็เวลานั้นโรงแรมบรรดาโรงแรมนะคะ ก็จะเปิดเสียงเพลงกันดังตลอดเลยนะคะ เกือบประมาณเที่ยงคืนได้นะคะ ซึ่งบรรดารอบๆนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างตลอดนะคะ โดนอะไรมาล้มเหรอ อุ้ย เป็นล้มยังไงอะลูก โอ้ย เจ็บเลย เอาน้ำล้างลูกไป โอ้พ่วงหายน้อยเนสเก่งลูกนะคะ เออไป Kumsal ne haber?
Hello.
Hello, how are you?
Okay, kumsal.
Hello.
Hello, how are you?
Good.
Good.
Ece.
Adı ne?
Ece.
Ece.
Sen Ece'yi biliyor musun?
Biliyorum.
Ben işte ben de şey İngiliz biliyorum, İngilizce.
Aa, aferin, maşallah.
Adın ne?
Ne?
Adın ne?
Benim adım Nazan.
Nazla. Nazla. Güzel adım.
Ehe, teşekkür ederim.
Nazla abla.
Nazan.
Gel.
Evet.
Bekleyeceksin, uzun sürecek. Evine gideceğiz. Ben buna dikkat ederim abi.
Evet. Tamam. Sen de dikkat et.
Tamam. Ay düşeceğim bu çok.
Ay. İyi, istersen bu buradan kullanabilir.
Kan. Yandan bakın göremezsiniz. Gelin şuradan.
นี่
Bakın şuradan.
เด็กน้อยมาให้กำลังใจ
Ne oldu? Kan çıktı. Bakın kan çıkmış şuradan.
เอ้ย
Ama İngilizce.
Türkçe biliyor.
Evet.
<laughs>
Hello.
Hello. <laughs> อ่ะ tamam. ไหวเปล่า อ้าว พี่เล่นกินหมดแล้วเหรอคะลูก
กินเลย
โอ้พี่เล่นกินหมดแล้ว อ่ะน้องกิน เออ อ่ะ ล้างมือแล้วใช่ไหมคะ เออ ล้างแล้วหยิบได้เลยลูก
ลังเลยแม่เขาก็บอก
ว่า แม่นะบอกว่าถ้าเกิด
ไม่เอาลูกนี่ อ่ะถ้าหนูอยากกินหนูใส่
มันไม่มีที่จับ
อ่ะหนูเอาแก้วแม่ก็ได้เนี่ย
ถ้าเกิดมันไม่มีถ้าเกิดมันมีที่เบรก สกูตเตอร์น่ะแอนนาบอกว่าแอนนาก็จะตาย
อ๋อเหรอ
ก็จะเจ็บตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีล้อก็จะหมุน แล้วก็ไม่เป็นไรเลยมัน มันแค่ปวดกระดูกก็ได้
อืมน่าสงสารจัง
หนูไม่อยากทำ
อ่ะ นี่อ่ะ
แม่ขอจน
อ่ะ ลองลูกลอง เออ กินพร้อมน้ำอร่อยไหมเหมือนเมืองไทยเปล่าโอ้โหเนี่ยแม่รู้เลยหนูกินปูไม่อิ่มใช่ไหม ใช่ อืมมามา น้ำเต้าหู้แม่ทำเอง
อืม
เออ
อืมกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าเหรอ
อืม
โอ้เหงื่อแตกเลยเป็นไงวันนี้เสียเหงื่อเยอะเลยค่ะ
โอ้
เล่นบอลตอนเย็นด้วยเล่นตอนนี้ด้วย อ่ะไหนลาลาคลิปก่อนสิมา
ถ้าทุกคนชอบก็อย่า
อ่ะ อะไรลูกอ่ะกินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวลาคลิปก็ได้ลูกอ่ะ
ต้องบอกถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ
ครับ